สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ มาพบเจอกันแล้วนะคะ พี่น้องคะในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ วันนี้พาเหรียญมาให้ดูหนึ่งเหรียญก็พอนะคะ เพราะว่าถ้านำมามากๆก็ ไม่มีความจำเป็นนะคะเหรียญเดียวก็ได้นะคะ ด้านหน้าก็ เรามาสังเกตดูพระเศียรของพ่อหลวงรอเก้านะคะ เป็นพระเศียรใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะรู้กันนะคะว่าเหรียญด้านล่างเป็นปอโซ่อะไรนะคะ ด้านหน้าก็เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าก็เหมือนเหมือนกันนะคะกับเหรียญที่นำไม้ทุกท่านได้รับชมและทุกท่านก็เข้าไปรับชมในช่องต่างๆนะคะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเล็กๆนะคะ ราคา หนึ่งบาทนะคะ เดี๋ยวนี้หนึ่งบาทนะคะให้เด็กเด็กไม่ค่อยรับแล้ว มันเอาไปซื้ออะไรไม่ได้นะคะ อย่างน้อยก็ห้าบาทนะคะแต่ที่มีเหรียญหนึ่งบาทก็เพื่อแม่ค้านะคะเพอแม่ค้าบางทีเขาซื้อกล้อง สิบสามบาทนะคะให้เหรียญไป เหรียญสิบหนึ่งเหรียญเหรียญห้าหนึ่งเหรียญก็ก็ต้องทอนให้สองบาทนะคะฉะนั้นเหรียญบาทก็มีค่าและมีความหมายสำหรับแม่ค้า ที่ต้องทอนให้คนซื้อของนะคะ แต่ถ้าเราจะให้ลูกหลานไปโรงเรียน เดี๋ยวนี้ถ้าไม่ใช่ใบยี่สิบ เด็กมันรู้นะคะไม่ค่อยรับแล้วเพราะเอาไปซื้อได้ไม่ได้เลยนะคะ ห้าบาทอย่างพอซื้อได้นะคะขนมชิ้นห้าบาทพอมีแต่ว่าถ้าว่า บาทสองบาทนี่ก็หาซื้อยากเลยนะคะ เรามา พูดคุยกันต่อนะคะเหรียญตีนำไม้รับชม ในวันนี้นะคะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเดี๋ยวจะพลิกให้ดู ด้าน ล่างนะคะด้านล่างก็เป็นธรรมดานะคะ หัวกลับ นะคะเป็น เหรียญที่ประเซียนกลับเหมือนเดิมนะคะไม่ได้เป็นประเซียนตรงอะไรนะคะ เลขหนึ่งไทยเด่นชัดนะคะ เขียนไว้ว่าหนึ่งบาท ประเทศไทยพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบสองนะคะ ตำเปลือยหน้าซ่องจัดๆนะคะก็เฮ็ดไม่ค่อยชัดแต่ก็เป็นเหรียญปโซสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะคะซึ่ง ราคาก็หนึ่งบาทนะคะ เราก็มาดูนะคะ เอ่อ ที่นำเหรียญนี้มาให้ดูก็เพราะว่าชอบพระเจดีย์นะคะ เจดีย์ด้าน บนนะคะก็หยอดสวยงามนะคะถ้าท่านดูไม่ชัดดูผ่านๆก็ ไม่เห็นความสวยงามนะคะแต่ถ้าว่าเรายังเว้นก็ย้ายก็ส่ง เว้นก็ย้ายดูนะคะก็จะเห็นว่ายอดเจดีย์โดยเฉพาะยอดเจดีย์ที่สูงแล้วก็ ใหญ่ว่าเปื่อนนี่นะคะสวยงามมากนะคะเป็นสี ทอง สวยงามนะคะแล้วก็เจดีย์เล็กๆอีกอาอกเจดีย์ข้างหลังนี่นะคะ สำหรับช่องเรียนของเราก็ว่างในชอบสังเกตนะคะเพื่อมีอะไรแปลกๆก็มีการซื้อใกล้กันเราก็ได้ทำไปใกล้มั่งไม่ว่าราคาที่เขารับซื้อจะกี่บาทนะคะ ได้นำเงินที่ใกล้ได้สะสม ไว้เพื่อเปิดร้านเล็กๆสักเต่าติดนะคะ แต่นี่ไม่มีเงินที่นะคะเขาเหมือนเพลงที่ว่า คนจนอย่างพี่ ไม่มีเงินเป็นอำนาจอ่าอันแรกคือไม้เบียพอไม้เบียแล้วก็ถ้าว่าเรียนไม่เปรกจริงๆไม่ชนิดแต่ว่า หลงงนไม่เป็นชนิดแต่ว่าประเจดีย์ความอยู่ลางอะไรก็ ก็ยังไม่ซื้อนะคะ ก็ ไม่ซื้อแล้วก็ไม่ขายนะคะเพราะว่ามีเรียนน้อย ไม่ซื้อก็เพราะว่าไม่มีเบี้ยจะซื้อนะคะ ก็หวังว่าหลายๆท่านคงจะเข้าใจจุดนี้นะคะและไม่ต่อว่ากันนะคะ เหรียญหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเรามาให้ดูความสวยของเจดีย์นะคะ ความสวยของเจดีย์เพราะว่า ขยายกับแหวนขยายแล้วสวยมากๆเลยนะคะแต่มีแหวนขยายลองซองเลยตึงไอ้นี่ที่เจดีย์ข้างหลังนี่เล่ว่าเล็กๆแต่ก็น่ารักนะคะ เป็นเจดีย์เล็กๆเล็กๆประมาณอาอก เจดีย์นะคะ ก็สวยงามนะคะสวยงามต่างเหลก็ได้สวยงามด้านหน้าก็เป็นประปักกงพอล่วงรอเกาก็เป็นประเซ็นใหญ่นะคะ ซึ่งหลายๆฐานที่มีก็ไอ้เก็บไว้นะคะก็เป็นเหรียญที่ ผลิต ไม่น้อยเหมือนกันนะคะอร่อยเจ็ดล้านว่านะคะ ผลิตก็มากมาย แล้วก็ ถ้าใครยังไม่มีก็เก็บไว้มีนะคะมีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องก็อำลาไปก่อนในช่วงค่ำๆแบบนี้นะคะ หวังว่าหลายๆท่านคงจะนอนหลับฝันดีกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการพักผ่อนในเวลากลางคืนนะคะ สำหรับวันนี้ขออำลาทุกท่านไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ